สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Mushroom Horror วันนี้เราจะมาสปอยหนัง Horror สยองขวัญ เมื่อคำสาปของสิ่งชั่วร้ายได้ตามไล่ล่าครอบครัวหนึ่งทีละคนในภาพยนตร์ EL LLANTO หรือ The Wailing ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ หนังเปิดฉากมาที่ประเทศสเปนในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด หญิงสาวคนนี้ชื่อมารีเธอยกแก้วดื่มหมดช็อตกับเพื่อน แต่ในระหว่างที่เธอกำลังจะกลับก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาทักทายแล้วชวนกันไปต่อที่ไนท์คลับ ซึ่งทั้งคู่ก็เต้นด้วยกันอย่างสนุกสนาน แต่ไม่นานผมก็สังเกตเห็นเธอมีอาการแปลกๆ เหมือนมีบางสิ่งที่กำลังผลักเธอที่นั่น จนทำให้เขานั้นเริ่มสงสัย และจะเข้ามาช่วยดูว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่เธอก็เอาหัวโขกไปที่เคาน์เตอร์หลายครั้ง และโดนผลักจนพุ่งไปชนกับลำโพงแรงมากจนเกิดความวุ่นวายขึ้น เรื่องราวของแอนเดรียกรุงมาดริดปี สองพันยี่สิบสอง สลับมาอีกตัวละครหนึ่งที่ชื่อแอนเดรีย เธอมองไปเห็นแม่ที่กำลังเตรียมอาหารและเข้ามานั่งทานข้าวร่วมกันกับครอบครัว เธอเต้นไปสูบบุหรี่ไปด้วยในห้อง พร้อมกับวิดีโอคอลหาแฟนหนุ่มที่ชื่อเปา หลังจากนั้นก็ลงมานั่งทำกิจกรรมของคู่รักผ่านคอล แต่ไม่นานไฟในห้องก็เกิดดับลง จนทำให้ทั้งคู่รู้สึกเซ็งก่อนจะบอกรักกันและวางสาย เวลาได้ผ่านเลยไปเข้าสู่ช่วงเช้า เธอเดินออกมาจากบ้านและสังเกตเห็นเจ้าหน้าที่ที่กำลังซ่อมระบบไฟเธอเข้ามานั่งเรียนในคลาสและยังคงพิมพ์คุยกับเปาอยู่แบบนั้น จนเพื่อนสองคนที่ชื่อซาร่ากับลอร่าใช้เสียงของ Google Translate ส่งมาแซวให้เธอสนใจอาจารย์หน่อย และแซะต่อว่าช่วงนี้เธอเอาแต่ติดแฟนจนไม่มีเวลาให้เพื่อนเลย แต่ในระหว่างที่เธอกำลังเดินกลับและฟังเพลงไปด้วย ก็มีเสียงคลื่นแทรกเข้ามาเป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้ จนทำให้เธอต้องหยุดฟังและมองไปรอบๆแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรแล้วฟังเพลงต่อ เธอกลับมาถึงบ้านและพูดทักทาย แต่ก็เงียบเหมือนว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่เธอเลยเดินเข้ามาในห้องและหยิบมือถือพิมพ์หาเปา เขาตอบกลับเป็นข้อความเสียงว่ายังปาร์ตี้กันอยู่ที่ซิดนีย์แล้วเดี๋ยวจะติดต่อหาเธออีกทีในตอนเช้าเธอเลยถ่ายวิดีโอส่งไปให้แต่ไม่นานเขาก็ส่งข้อความเสียงกลับและถามว่านั่นใครที่อยู่ในห้องของเธอ จนทำให้เธอรีบหันไปดูแต่ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเขาบอกให้เธอดูวิดีโอที่ส่งมาในตอนท้าย ซึ่งพอเธอมองดูดีๆอีกที ก็พบว่ามีเงาของคนยืนอยู่ที่ด้านหลัง จนทำให้เธอหันมองไปทางนั้น แต่ก็พบว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลยสักคน เธอบอกเขาว่าน่าจะเป็นพ่อ แต่เขาก็ตอบกลับเพราะมั่นใจว่านั่นไม่ใช่พ่อของเธออย่างแน่นอนเลยทำให้เธอลองซูมเข้าไปอีกที แต่ร่างนั้นก็เลือนลางจนมองได้ยากว่าเป็นใคร เธอเดินลงมาหาพ่อกับแม่ และถามว่าเมื่อกี้ได้ขึ้นไปบนห้องหรือเปล่า ซึ่งพ่อก็บอกว่าไม่ได้ขึ้นไป และนำเอกสารมาให้ พอเธอแกะดูก็พบว่ามันเป็นเอกสารสูติบัตรของเธอ ที่ถูกเปลี่ยนชื่อจากพอล่าโอลิวาเป็นแอนเดรีย พร้อมกับชื่อของมารดาคือมารีมงตอง ซึ่งจริงๆ เธอก็รู้เรื่องนี้อยู่แล้ว ว่าตัวเองนั้นเป็นลูกบุญธรรมของพ่อกับแม่ แต่ก็ยังรู้สึกโมโห เพราะไม่รู้ว่าแม่ที่แท้จริงของเธอคือใคร เพราะถ้าลุงไม่หลุดพูดในงานปาร์ตี้ก็คิดว่าพ่อกับแม่คงไม่ยอมบอกความจริงกับเธออย่างแน่นอนซึ่งทั้งคู่ก็เล่าให้ฟังว่ารับตัวเธอจากพยาบาลที่บัวโนสไอเรสเธอคนนั้นส่งตัวแอนเดรียที่ยังเป็นทารกให้อย่างรวดเร็วรวมถึงบอกว่าแม่ของเด็กคนนี้ไม่ขอเจอกับทั้งคู่และฝากข้อความเพียงอย่างเดียวคือให้พาแอนเดรียออกห่างจากอาร์เจนตินาให้มากที่สุดพอเธอดูเอกสารต่อก็พบกับใบมรณะบัตรของแม่ที่ชื่อมารีมงตองซึ่งระบุว่าได้เสียชีวิตลงแล้วเมื่อเดือนก่อนแต่ทำให้เธอโมโหมากกว่าเดิมเพราะว่าแม่ได้จากไปแล้วแทนที่อย่างน้อยควรจะได้เจอกันสักครั้งเธอกลับมาที่ห้องและค้นหาคำว่ามารีมงตองเสียชีวิต สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด จนเจอกับข่าวที่พบร่างผู้เสียชีวิตในอพาร์ตเมนต์ที่ลาปลาตาโดยใช้ชื่อย่อว่า เอ็ม เอ็ม มีร่องรอยของการถูกทำร้ายแถมแม่ยังเพิ่งถูกพ้นโทษจากคดีฆาตกรรมอีกด้วยจนทำให้เธอยิ่งเครียดมากกว่าเดิมและหาข้อมูลต่อจนเจอกับบทความในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด พาดหัวว่าหญิงชาวฝรั่งเศสได้จัดการกับนักศึกษาคนหนึ่งในลาปลาตาจนถึงชีวิตพร้อมกับรูปของแม่ในวัยสาวที่กำลังถูกตำรวจควบคุมตัวนั่นทำให้เธอรู้สึกสับสนเป็นอย่างมากพอเธอนำที่อยู่ในข่าวมาเช็คกับแผนที่ก็พบว่าเป็นอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่ดูคุ้นตาเป็นอย่างมากเธอเดินคุยโทรศัพท์กับเปาที่มหาวิทยาลัยและเล่าให้เขาฟังว่าแม่ของเธอนั้นชื่อมารีเป็นคนฝรั่งเศสแม่คลอดเธอตอนอายุ ยี่สิบหก แถมยังจัดการกับผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุเท่าเธอจนเสียชีวิตอีกด้วยแต่หลังจากที่แม่ออกจากคุกได้ไม่นานก็ถูกพบเป็นศพในอพาร์ตเมนต์ที่เดียวกับที่เธอถูกจับเธอออกมานั่งอยู่คนเดียวในสวนสาธารณะและหยิบมือถือขึ้นมาดูรูปกับวิดีโอของพ่อแม่บุญธรรมจนตัดสินใจกดลบภาพเหล่านั้นทิ้งแต่พอเลื่อนดูรูปอื่นก็เจอกับรูปที่ถ่ายคู่กับพ่อและเหมือนว่าเธอจะเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างจนซูมเข้าไปก็พบกับร่างของชายปริศนาที่ยืนอยู่ไม่ไกลเธอมองมันอยู่พักหนึ่งแล้วกลับไปดูวิดีโอที่เซลฟี่ในห้องอีกครั้งสลับไปดูภาพที่ hang out กับเพื่อนก็พบกับร่างนั้นที่ปรากฏขึ้นเช่นกันและยังเห็นมันที่รูปอื่นในร้านเสื้อผ้าด้านหลังเสาจนทำให้เธอเริ่มรู้สึกกลัวและมองไปรอบๆด้วยความหวาดระแวงเธอเข้ามาเรียนวิชาเขียนแบบซึ่งเปาก็ส่งข้อความเพราะเป็นห่วงจนอยากให้เธอย้ายมาอยู่ที่ซิดนีย์พอเลิกคลาสเธอก็รู้สึกหลอนจนหยุดมองว่ามีใครตามมาหรือเปล่าเธอเข้ามาวิดีโอคอลหาเปาที่ห้องโถงและบอกกับเขาว่าดูรอบๆแล้วก็ไม่เห็นชายที่อยู่ในรูปถ่ายนั้นเลยเขาเป็นห่วงกลัวว่าเธอจะตกอยู่ในอันตรายเลยขอให้เธอบอกเลขพาสปอร์ตจะได้ซื้อตั๋วให้ตอนนี้เลยซึ่งตอนแรกเธอก็รู้สึกลังเลเพราะจะมี test ในเดือนหน้าแต่สุดท้ายก็ยอมให้เลขพาสปอร์ตเลยทำให้เขาเล่นดีใจมากแต่ในระหว่างที่เขากำลังจะจอดเธอก็เห็นเงาของคนเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังเลยถามว่านั่นเป็นเพื่อนของเขาที่ชื่อทอมหรือเปล่าเขารีบหันไปดูและบอกว่าไม่เห็นจะมีใครอยู่เลยเธอเลยบอกให้เขามองดูดีๆที่มุมห้องซึ่งพอเขาหันมองไปอีกทีชายร่างใหญ่คนนั้นก็พุ่งเข้ามาจับเขาโขกไปหลายครั้งจนทำให้เขาสิ้นใจในที่สุดซึ่งสร้างความตกใจให้กับเธอเป็นอย่างมากสลับมาที่งานพิธีศพของเปาเธอนั่งอยู่ข้างพ่อพร้อมกับซาร่าและลอร่าที่เข้ามาปลอบใจ ทั้งสามคนนั่งคุยกันซึ่งแอนเดรียก็เล่าให้ฟังว่าชายที่จัดการกับเปาคือคนเดียวกันกับที่เธอเห็นในรูปถ่ายซึ่งตามติดเธอไปทุกที่เพื่อนฟังแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อเพราะตำรวจสืบดูแล้วเป็นไปไม่ได้ที่ชายคนนั้นจะรู้ที่อยู่ของเปาแต่แอนเดรียยังยืนยันว่ามันต้องเป็นคนคนเดียวกันอย่างแน่นอนมันไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่ต้องเห็นมันผ่านสิ่งสะท้อนอย่างเช่นกระจกกล้องหรือหน้าจอเท่านั้นพอพูดจบเธอก็หยิบมือถือมาส่องดูรอบๆแต่ก็พบว่ามันไม่ได้อยู่ที่นี่จนเพื่อนต้องเข้ามาสวมกอดเธอกลับมาที่บ้านโดยที่ทั้งคู่ก็แวะมานอนเป็นเพื่อนเธอในคืนนี้เธอตั้งกล้องหันมาที่ตัวเองและนอนไม่หลับเพราะระแวงว่ามันจะปรากฏตัวออกมาตอนไหนแต่ไม่นานซาร่าก็เหมือนจะมีอาการแปลกๆและสะดุ้งตื่นจนเห็นแอนเดรียเล็งมือถือมาทางนี้จนทำให้เพื่อนนั้นเป็นห่วงแต่ก็รู้สึกกลัวรวมถึงให้กำลังใจว่าเธออาจจะคิดไปเองพอแม่เดินไปส่งเพื่อนแล้วก็กลับเข้ามาในบ้านและส่งยิ้มให้ก่อนจะเดินออกไปเธอกลับเข้ามาในห้องรู้สึกระแวงจนต้องใช้มือถือมาถ่ายอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่นานเธอก็เริ่มจะไม่ไหวและพยายามฝืนสลับกล้องหน้าหลังไปมาอยู่แบบนั้นแต่ด้วยความเหนื่อยล้าเลยทำให้เธอหลับลงในที่สุดพร้อมกับร่างปริศนาที่ปรากฏขึ้นและเข้ามานอนลงข้างๆอย่างน่าขนลุกเช้าวันต่อมาเธอรีบหยิบมือถือมาส่งข้อความหาเปาที่ได้จากไปแล้วแต่ร้องไห้เสียใจบอกว่าเธอสัมผัสได้ว่าเขามานอนอยู่ข้างๆจนเวลาได้ผ่านเลยไปถึงสองเดือนเธอก็ยังคงนอนอยู่แบบนั้นจนพ่อกับแม่เคาะประตูและเดินเข้ามาซึ่งแม่ก็เข้ามาปลอบเธอและอยากให้เธอไปอาบน้ำจะได้สบายตัวทั้งคู่ขับรถออกมาข้างนอกแม่เข้าใจเรื่องที่เธอสูญเสียคนรักและให้กำลังใจว่าเธอยังมีชีวิตของตัวเองที่รออยู่ข้างหน้าทั้งเรื่องเรียนเรื่องงานและเพื่อนๆที่ยังเป็นห่วงอีกมากมายแม่ได้ติดต่อคนรู้จักที่ทำงานในสถานทูตฝรั่งเศสซึ่งเขาก็ให้ข้อมูลว่าแม่แท้ๆของเธอที่ชื่อมารีนั้นมีน้องสาวอยู่ที่เมืองบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมจะทำให้เธอฟังแล้วก็เริ่มสนใจและอยากให้แม่เล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นตอนไปอาร์เจนตินานั่นทำให้แม่นิ่งไปพักหนึ่งและบอกว่ามารีแม่แท้ๆของเธอนั้นเหมือนจะมีอาการป่วยทางจิตที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะเดินทางมาถึงที่มหาวิทยาลัยพอเลิกคลาสเธอก็แวะมาปาร์ตี้ที่บ้านของเพื่อนซึ่งเพื่อนก็มองมาและพยายามจะบิ้วให้เธอสนุกเข้าไว้แต่ไม่นานเธอก็เดินขึ้นบันไดไปข้างบนจนซาร่ากับลอร่าตามขึ้นมาเพราะเป็นห่วงเธอบอกกับเพื่อนว่าตั้งใจจะ move on สู้กับมันเพื่อเดินหน้าต่อเลยทำให้เพื่อนดีใจและชวนกันไปกินเหล้ากันดีกว่าพองานจบทั้งหมดก็เดินกอดคอเปิดเพลงผ่านมือถือยังมีความสุขแต่ไม่นานก็มีเสียงผู้หญิงร้องไห้แทรกเข้ามาในโทรศัพท์จนทำให้ทุกคนตกใจว่ามันคืออะไรแอนเดรียค่อยๆเดินออกมาและหยุดมองไปยังอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งตรงหน้าจนสังเกตเห็นห้องที่เขียนป้ายว่าปล่อยขายเธอเลยบอกกับเพื่อนว่าเดี๋ยวมาและอาศัยจังหวะที่มีคนเดินออกจากอาคารแทรกตัวเข้าไปในนั้นพอเพื่อนตามมาถึงก็สงสัยว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นแอนเดรียบอกว่าเธอต้องการจะพิสูจน์บางอย่างและทำให้เพื่อนขอตามมาด้วยเธอคิดว่ามันต้องมีบางสิ่งซ่อนตัวอยู่ที่นี่และพยายามจะเข้าไปดูตู้จดหมายของห้องนั้นแต่ก็เปิดไม่ได้เธอเปิดประตูทางขึ้นบันไดหนีไฟ และเดินขึ้นมาจนถึงห้องนั้นบนชั้นสองแต่พอลองกดกริ่งดูก็เงียบจนลอร่าเริ่มกลัวและบอกให้กลับกันดีกว่าแต่แอนเดรียลองดันประตูก็พบว่ามันไม่ได้ล็อกและเริ่มเปิดไฟฉายจากมือถือเข้าไปสำรวจข้างในจนเวลาได้ผ่านไปพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงของทุกคนที่คุยกันท่ามกลางความมืดว่ามันมีคนอยู่ที่นี่และตะโกนบอกให้รีบหนีจนเพื่อนออกมาได้ทันแต่เธอกลับโดนมันทำร้ายและดึงหายเข้าไปในนั้นพร้อมกับประตูที่ปิดลงทำให้ซาร่ากับลอร่าตกใจรีบตะโกนเคาะห้องอื่นให้มาช่วยแต่ก็ไม่มีใครออกมาเลยจนทำให้ทั้งคู่กรีดร้องพร้อมกับภาพที่ตัดไปสลับย้อนมาในอดีตของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อคามิล่าที่เมืองลาปาตาปี หนึ่งเก้าเก้าแปดเธอกำลังอยู่ในคลาสเรียนทำภาพยนตร์พออาจารย์เปิดหนังเรื่องหนึ่งจบก็อยากถามความเห็นซึ่งทุกคนก็พยายามอธิบายรวมถึงชายคนหนึ่งที่ชื่ออาเบอร์โตและโยนให้อาจารย์ถามคามิล่าดีกว่าเพราะว่าเธอนั้นฉลาดกว่าเขามากอาจารย์เลยหันมาถามว่าเธอมีความเห็นอะไรไหมซึ่งเธอก็บอกว่าไม่มีพอเลิกคลาสอาจารย์ก็ถามถึงโปรเจกต์ชิ้นต่อไปว่าเธอเริ่มทำหรือยังซึ่งเธอก็ยังคิดไม่ออกอาจารย์เลยแนะนำให้ไปที่ห้องเก็บของหยิบกล้องแล้วออกไปถ่ายอะไรข้างนอกดูเดี๋ยวก็นึกออกเองเธอนั่งอยู่บนบัสพร้อมกับกล้องโซนี่แฮนดี้แคมและเริ่มหยิบขึ้นมาแอบถ่ายผู้คนที่นี่แต่พอชายคนหนึ่งหันมาเห็นเธอก็รีบเก็บและขยับไปถ่ายวิวข้างทางจนรถจอดที่ป้ายก็พบกับหญิงคนหนึ่งที่กำลังนั่งสูบบุหรี่แต่มีชื่อว่ามารีมงตองหรือก็คือแม่ของแอนเดรียในวัยสาวพอคามิล่าเห็นเธอก็รู้สึก stun จนตะโกนบอกให้คนขับช่วยจอดเธอลงมาจากรถก็เดินตามมารีที่มุ่งหน้าไปยังมหาวิหารลาปลาตาเธอหยิบกล้องขึ้นมาแอบถ่ายซึ่งมารีก็ยังไม่รู้ตัวทั้งคู่เดินผ่านน้ำพุและเข้ามาแอบดูเธอที่แวะมาที่ร้านกาแฟคามิล่าตามเธอมาต่อจนเข้ามาในวิหารและเห็นเธอนอนอาบแดดพักผ่อนอย่างสบายใจและสะกดรอยตามจนเห็นเธอทักทายกับกลุ่มเพื่อนหลังจากนั้นก็ชวนกันเข้าไปในบ้านคามิล่าข้ามถนนมาอีกฝั่งและมองขึ้นไปจนเห็นเธอยืนอยู่ตรงหน้าต่างก็รีบหยิบกล้องขึ้นมาเก็บภาพเอาไว้พอกลับมาถึงบ้านก็รีบเดินเข้ามาในห้องเพื่อนั่งดู footage และซูมเข้าไปจนเห็นภาพของมารีจนเหมือนว่าตัวเองนั้นจะเริ่มหลงไหลเธอขึ้นมาเธอกลับมาที่บ้านของมารีครั้งและแอบดูจดหมายจนรู้ว่าเธอนั้นชื่อมารีมงตองเธอก็รีบยัดจดหมายเหล่านั้นกลับลงในช่องและเข้ามาแอบที่ตู้โทรศัพท์สาธารณะจนเห็นมารีที่เดินออกมาและเดินผ่านเธอไปมารีแวะมาที่โรงเรียนและยืนคุยผ่านรั้วกับเด็กสาวคนหนึ่งแล้วเข้ามาดูหนังในโรงภาพยนตร์ซึ่งคามิล่าก็ยังคงตามเธอมาที่นี่และมองมาเห็นมารีที่กำลังนั่งอยู่คนเดียวก็เริ่มใช้กล้องแอบเก็บภาพ footage เอาไว้พอภาพยนตร์จบมารีก็เดินผ่านเธอโดยยังไม่รู้ตัวว่าโดนสะกดรอยคามิล่าหาเบอร์ติดต่อบนสมุดหน้าเหลืองจนเจอที่อยู่ของมารีและหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายโทรศัพท์ซึ่งก็มีเสียงของมารีที่รับสายและสงสัยว่าเป็นใครเธอยังคงแอบถ่ายพฤติกรรมของมารีอยู่ทุกวันทั้งที่ร้านกาแฟ และที่หน้าบ้าน สลับมาที่เครดิตของหนังสั้นที่เธอได้เอา footage เหล่านั้นมาทำเป็นโปรเจกต์พออาจารย์ดูจบก็สงสัยว่าผู้หญิงคนนี้รู้หรือเปล่าว่าเธอตามถ่าย ซึ่งเธอก็บอกว่าใช่ อาจารย์เลยนิ่งไปพักหนึ่งและพูดตรงๆ ว่ามันเป็นหนังสั้นที่แย่ที่สุดเท่าที่เธอเคยทำมาทั้งหมด เธอแหกกฎทุกข้อ ทั้งภาพที่หลุดโฟกัส ความตึงเครียดที่พยายามจะสร้างแต่ก็ไม่ work การตัดต่อก็ออกมาไม่ดี และมันก็ไม่ได้ทำให้เขาดูแล้วรู้สึกอะไรได้เลยเลยทำให้เธอฟังแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรอาเบโตออกมาเรียกคามิล่าและอยากรู้ว่าเธอไปหานักแสดงคนนี้มาจากไหน เพราะว่าเขานั้นอยากรู้จักพอเธอได้ยินก็อ้างว่าเป็นเพื่อนที่เดินทางไปฝรั่งเศสแล้วตอนนี้ ซึ่งเขาก็วานให้เธอบอกทีถ้าผู้หญิงคนนั้นกลับมาคามิล่ายังคงแอบถ่ายที่หน้าบ้านของมารี แล้วสงสัยว่าเธอนั้นหายไปไหนเธอเลยลองเดินหารอบๆและยกกล้องขึ้นมาถ่ายจนเจอกับชายแปลกหน้าที่พูดแซวทำให้เธอต้องรีบหนี เธอเดินออกมาตรงถนน แต่จู่ๆก็มีเสียงร้องไห้แทรกเข้ามาในหูฟัง จนทำให้เธอมองมาเห็นอพาร์ตเมนต์ที่มีลักษณะเดียวกันกับที่แอนเดรียเคยเห็นในบาดริดซึ่งเธอก็ยังคงถ่ายมันด้วยความสงสัยและเดินทางมาที่บ้านของมารี แต่พอมองมาเห็นชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ก็แปลกใจ และเหลือบไปเห็นประตูบ้านที่เปิดแง้มเลยมองซ้ายมองขวาและตัดสินใจแอบปีนเข้าไปในบ้าน จนเปิดประตูเข้ามาข้างในก็มองมาเห็นอาเบโต เพื่อนที่เรียนอยู่ห้องเดียวกันยืนอยู่ในสภาพที่ไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้า และเหมือนว่ามารีจะไม่พอใจเขาเลยไล่ให้ออกไปจากบ้าน แต่ค่อยๆย่องไปตามพุ่มไม้ และแอบดูมารีที่กำลังนั่งสูบบุหรี่อยู่ในนั้น ซึ่งเธอก็รีบยกกล้องขึ้นมาถ่าย แต่พอถ่ายไปได้สักพักก็มีร่างของชายสูงวัยลงมานั่งอยู่ข้างๆ จนทำให้คามิล่าเริ่มสับสนว่าเขาคือใคร แต่ไม่นานร่างนั้นก็หันมองมาทางนี้จนทำให้เธอตกใจ เลยรีบวิ่งออกไปจากที่นั่นและขึ้นบัสเพื่อเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยเธอเข้ามาดู footage ในห้องตัดต่อ และพยายามกรอเทปดูย้อนหลัง จนหนึ่งซีนที่มารีนั่งอาบแดดอยู่ตรงอัฒจันทร์ซึ่งเมื่อเธอลองดูดีๆอีกที ก็พบกับร่างของชายคนนั้นที่ยืนอยู่และกำลังจ้องมองมาทางนี้โดยที่เขาก็ได้ปรากฏตัวในซีนอื่นด้วยเช่นกัน จนทำให้เธอเริ่มสงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่ เธอกับเพื่อนแวะมา hang out ที่โต๊ะสนุกจะนั่งคุยกับอาเบโต ซึ่งเขาก็เล่าให้ฟังว่าเจอกับมารีที่ไนท์คลับ และรู้สึกว่านิสัยของมารีนั้นดูแปลกเหมือนคนบ้า เธออยากรู้ว่าเขาเจอชายสูงวัยที่บ้านของมารีบ้างไหม ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลยสักคน และรู้ว่าคามิล่านั้นตามแอบถ่ายมารีมาโดยตลอด แต่ไม่ต้องห่วงเพราะจะไม่บอกเธออย่างแน่นอน คามิล่าเดินทางมาที่ไนท์คลับและมองมาเห็นมารีที่อยู่กับเพื่อนเธอค่อยๆเดินเข้าไปใกล้และพูดทักทาย ซึ่งมารีก็กำลังเมาและยื่นบุหรี่ให้และเริ่มเต้นด้วยกัน ทั้งสองคนเข้ามาคุยกันในห้องน้ำซึ่งมารีก็รู้สึกคุ้นหน้าเธอเป็นอย่างมาก แล้วออกมาเต้นด้วยกันต่ออย่างสนุกสนาน ทั้งสองคนเดินกลับบ้านและพูดคุยกันพอมารีรู้ว่าคามิล่าเรียนทำภาพยนตร์ก็บอกรู้จักชายคนหนึ่งที่เรียนด้านนี้เหมือนกัน ซึ่งน่าจะเป็นอาเบโต ส่วนมารีนั้นใช้ชีวิตชิลๆไม่ได้ทำงานอะไรทั้งสองคนเดินมาจนถึงอพาร์ตเมนต์แห่งนั้นมารีเห็นเธอจ้องมันเลยถามว่ามีอะไรหรือเปล่าซึ่งคามิล่าก็บอกว่าเธอไม่ชอบตึกนี้เขารู้สึกว่ามันมีพลังงานลบที่แพร่กระจายออกมามารีชวนเธอกลับมาที่บ้านทั้งสองคนนั่งพักบนโซฟาและถามกับคามิล่าว่าพอตื่นขึ้นมาแล้วเราจะทำอะไรกันต่อดีคามิล่าเลยเสนอให้ไปดูหนังด้วยกันซึ่งเธอก็โอเคเธอเล่าเรื่องของพ่อที่เดินทางไปหลายประเทศทั้งจีนชิลีไซปรัสและบอกว่าพ่อนั้นงี่เง่าไม่ได้สนใจเธอเท่าไหร่หลังจากนั้นเธอก็เริ่มเหนื่อยจนเผลอหลับจนคามิล่าต้องพาเธอขึ้นมานอนบนเตียงแต่จังหวะที่จะกลับเธอก็เรียกให้คามิล่าเปลี่ยนเสื้อยืดมานอนพักด้วยกันซึ่งคามิล่าก็ทำตามที่บอกและเข้ามานอนข้างๆมารีคิดว่าเธอกำลังจะเป็นบ้าเธอเชื่อว่าเรากำลังถูกสาปด้วยอะไรบางอย่างซึ่งคามิล่าฟังแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่บอกว่าจะดูแลเธอเองพอพูดจบก็เข้ามาจูบเช้าวันต่อมาคามิล่าตื่นขึ้นมาคนเดียวในห้องเธอเดินสำรวจดูสิ่งของต่างๆจนสะดุดตากับชุดตรวจครรภ์ที่อยู่ในถังขยะแต่ในระหว่างที่เธอกำลังจะหยิบมาดูก็มีเสียงปิดประตูเลยรีบเก็บพอเดินลงมาก็เจอคุณพ่อของมารีที่ชื่ออาดอลโฟซึ่งเขาก็พูดทักทายด้วยท่าทีที่เคร่งขรึมเธอรีบแนะนำตัวเป็นเพื่อนเพราะเขารู้ว่ามารีไม่ได้อยู่ที่นี่ก็บอกให้ลูกสาวคนเล็กที่ชื่อลิสเบธออกไปเล่นข้างนอกก่อนทั้งคู่เข้ามานั่งดื่มกาแฟซึ่งคามิล่าก็ไม่รู้ว่ามารีหายตัวไปไหนเขาคุยเรื่องอาการของมารีว่าต้องได้รับความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญและคิดว่ามารีน่าจะมีอาการทางประสาทเหมือนกับแม่พอพูดจบเขาก็ลุกขึ้นและเชิญเธอให้กลับไปก่อนคามิล่าตามหามารีที่ร้านกาแฟก็ไม่เจอเธอออกมาตรงลานที่มารีชอบมานั่งอาบแดดก็ไม่เห็นจนเวลาได้ผ่านเลยไปเข้าสู่ช่วงกลางคืนเธอตัดสินใจยืนดูที่คลับก็เห็นมารีที่เดินมากับชายคนหนึ่งและเข้าไปข้างในจนทำให้คามิล่ายืน stun อยู่ที่นั่นพอเช้าวันต่อมาเธอก็เห็นมารีที่ยืนรออยู่หน้ามหาลัยและเข้ามาทักทายเพื่อชวนไปดูหนังด้วยกันแต่คามิล่าก็สงสัยว่าหน้าของเธอไปโดนอะไรมาและใครเป็นคนทำซึ่งมารีก็ส่ายหัวว่าไม่รู้นั่นทำให้คามิล่าเริ่มไม่เข้าใจเพราะเห็นกันอยู่ว่าเธอไปไนท์คลับกับผู้ชายคนหนึ่งเมื่อคืนแต่จังหวะที่จะเดินหนีมารีก็เบรกเธอเอาไว้คามิล่าเลยพูดถึงเรื่องคุณพ่อของเธอที่แวะมาที่บ้านแต่ก็สงสัยว่าลูกชายสูงวัยอีกคนในบ้านนั้นคือใครนั่นทำให้มารีฟังแล้วก็เริ่มไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอพูดซึ่งอัลเบโตก็สังเกตเห็นทั้งคู่อยู่ไม่ไกลคามิล่าเลยพาเธอกลับมาที่บ้านและเปิดกล้องให้ดู footage ที่ตามแอบถ่ายจนทำให้มารีตกใจเพราะไม่เคยรู้ตัวมาก่อนยิ่งถึงตอนที่มารีนั่งอยู่ในบ้านโดยไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้าเลยทำให้มารีคิดว่าเธอมันบ้าไปแล้วจนเริ่มทะเลาะกันแต่คามิล่าก็บอกให้ดูก่อนจนถึงตอนที่ชายสูงวัยคนนั้นเดินเข้ามาซึ่งมารีก็ช็อกกับสิ่งที่เห็นและบอกว่าไม่รู้จักชายคนนั้นเลยสักนิดคามิล่ากดปิดและชวนเธอไปแจ้งตำรวจด้วยกันซึ่งทั้งคู่ก็ไม่ทันสังเกตเห็นว่ากล้องมันยังคงฉายภาพผ่านจอทีวีพร้อมกับชายคนนั้นที่ปรากฏตัวขึ้นที่นี่แล้วจู่ๆก็เหมือนมีคนมาหักคอของคามิล่าและยกเธอลอยขึ้นก่อนจะทิ้งลงบนพื้นจนทำให้เธอสิ้นใจในทันที ซึ่งสร้างความตกใจให้กับมารีเป็นอย่างมากแต่พอเธอจะวิ่งออกไปก็โดนบางสิ่งดึงให้กลับมาและคลืบคลานลงมาที่เสื้อผ้าจนเธอสัมผัสได้พอจะมองหันมาที่ทีวีก็เห็นมันที่กำลังโอบกอดเธอจากทางด้านหลังแต่ไม่นานมันก็ปล่อยมือลงเธอเดินลงมาจนเจอกับแม่ของคามิล่าที่สงสัยว่าเธอเป็นอะไรแต่เธอก็เอาแต่พูดขอโทษและรีบออกไปจากบ้านทันทีเธอวิ่งออกมาข้างนอกจนออกมานอกอาคารและเดินร้องไห้อยู่ตรงถนนเธอไม่รู้จะทำยังไงต่อเลยมานั่งสูบบุหรี่ที่มุมหนึ่งหลังจากนั้นก็นั่งแท็กซี่กลับมาที่บ้านแต่พอมาถึงก็บอกให้คนขับจอดเลยไปหน่อยเพราะหน้าบ้านของเธอมีตำรวจซึ่งน่าจะสงสัยกับเรื่องที่เกิดขึ้นจะเดินออกไปตามถนนซึ่งคนขับก็วนมามองเธอด้วยความสงสัยจนทำให้เธอต้องรีบเดินหนีและเข้ามาใช้ตู้โทรศัพท์สาธารณะโทรหาที่บ้านพอรู้ว่าน้องสาวรับสายก็บอกให้ตั้งใจฟังให้ดีและอยากให้น้องระวังตัวเข้าไว้พ่อเข้ามารับสายแทนน้องและบอกว่าตำรวจสงสัยว่าเธอได้ทำร้ายเพื่อนจนถึงชีวิตเพราะเจอกระเป๋าตกอยู่ในห้องของคามิล่ามารีพยายามบอกกับพ่อว่ามันเป็นฝีมือของชายคนนั้นมันเป็นชายสูงวัยที่เราจะมองไม่เห็นมันด้วยตาเปล่าแต่เชื่อว่ามันต้องเคยตามแม่มาก่อนจนทำให้แม่พยายามออกห่างจากพวกเราและพอแม่ได้เสียชีวิตลงเลยทำให้มันย้ายมาที่เธอแทนแต่พ่อก็ไม่เชื่อคิดว่าเธอกำลังช็อกและอยากให้กลับมาที่บ้านเธอรู้ว่าอธิบายยังไงพ่อก็คงไม่เชื่อเลยฝากให้พ่อดูแลน้องให้ดีแล้วเธอจะติดต่อมาใหม่ครั้งเธอเดินเลียบมาตามฟุตบาทและข้ามถนนจนมาถึงอพาร์ตเมนต์แห่งนั้นแต่ก็เปิดเข้าไปไม่ได้มีรถตำรวจขับผ่านจนทำให้เธอต้องยืนหันหลังหลบและพยายามมองดูข้างบนจนตัดสินใจปีนขึ้นไปบนบูธขายของและปีนต่อจนขึ้นมาบนชั้นสองได้สำเร็จแล้วเปิดหน้าต่างเข้าไปในห้องนั้นพอเข้ามาก็พบว่าเป็นห้องที่ว่างเปล่าไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลยเธอเดินไปเปิดประตูจนเห็นทางเดินที่มืดมากเลยต้องหยิบไฟแช็กขึ้นมาจุดลองกดสวิตช์ไฟก็ไม่ติดเลยค่อยๆเดินเข้าไปข้างในจนเปิดเข้ามาอีกทางแต่จู่ๆก็มีเสียงร้องของใครบางคนดังขึ้นจนทำให้เธอชะงักและมองไปรอบๆแต่ก็พบว่าไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเสียงนั้นคงดังขึ้นอีกครั้งเธอตัดสินใจเปิดประตูไปตามที่มาของเสียงและเลี้ยวเข้ามาในอีกทางแต่จังหวะที่กำลังจะเดินผ่านก็มีร่างของผู้หญิงยืนอยู่ตรงทางเดินซึ่งเธอก็ไม่ทันสังเกตเห็นจนไฟแช็กดับลงและพอจุดติดอีกครั้งก็พบว่าร่างนั้นได้เข้ามาใกล้และใกล้ขึ้นไปอีกแต่พอจุดไฟติดอีกทีก็พบว่าเธอนั้นได้หายตัวไปแล้วมารีเปิดประตูเข้ามาอีกห้องหนึ่งก็พบกับหญิงสาวนั่งคุกเข่าหันหลังให้พร้อมกับชายคนนั้นที่นั่งอยู่บนเตียงจนทำให้เธอตกใจและรีบหนีแต่ก็มีร่างของหญิงสาวมากมายที่ร้องไห้ปรากฏขึ้นต่อหน้าเธอได้รีบหนีมาอีกทางแล้วปิดประตูลงแต่พอเธอเปิดหน้าต่างมากขึ้นไปอีกก็เห็นขาของใครบางคนที่ลอยอยู่เหนือพื้นพอหันมาก็พบกับวิญญาณของแม่ที่โดนตรึงไว้กับเพดานจะวิ่งเข้ามาจะช่วยแต่ก็มีวิญญาณของหญิงสาวมากมายเข้ามาห้อมล้อมพร้อมกับมันที่เดินแหวกเข้ามาและทุ่มเธอลงกับพื้นมันลากเธอโยนออกไปข้างนอกห้องเธอรีบคลานหนีออกมาจากที่นั่นจนประตูได้ปิดลงแต่จู่ๆเธอก็โดนมันฟาดเข้าไปครั้งแรกครั้งที่สองแต่ลากตัวออกจนหัวไปโขกกับบันได แต่จังหวะที่เธอลุกขึ้นก็โดนมันกระชากออกไปนอกตึกจนทำให้เธอโกรธมากและตะโกนด่ามันที่ทรมานวิญญาณของแม่และหยิบเหล็กมาทุบจนตำรวจขับมาเห็นและจับตัวเธอขึ้นไปบนรถสลับมาที่ปัจจุบันจู่ๆลิสเบธน้องสาวของมารีก็กรีดร้องออกมาตอนที่ประตูห้องน้ำจะปิดลงแรงมากอย่างผิดปกติซึ่งเธอก็ร้องไห้พร้อมกับเสียงมือถือสั่นเพราะมีคนโทรเข้าพอเธอเดินออกมาทุกคนก็หันมองมาที่เธอครู่หนึ่งก่อนที่เธอจะเข้าไปนั่งลงบนโต๊ะและหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาซึ่งปลายสายก็บอกว่าตัวเองนั้นชื่อเมอร์เซเดสเป็นแม่บุญธรรมของแอนเดรียและบอกว่าซาร่าที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่แอนเดรียเสียชีวิตลงได้เดินทางมากับเธอด้วยเหมือนกันทั้งคู่ขอบคุณลิสเบธที่ยอมมาเจอเพราะอยากจะบอกข้อมูลกับเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งน่าจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้มารีและแอนเดรียเสียชีวิตลงพอพูดจบลิสเบธก็คิดว่ามันน่าจะเริ่มตามติดเธอแล้วตอนนี้จนทำให้ทั้งคู่เข้ามาสวมกอดเพื่อให้กำลังใจแล้วหนังก็จบลงครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องนี้สรุปสั้นๆในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับเป็นภาพยนตร์สยองขวัญจากประเทศสเปนในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ได้คะแนนออกมาถือว่าไม่แย่เลยครับเป็นผลงานของเปโดรมาตินคาเลโรผู้กำกับชาวสเปนที่มีฝีมือเรื่องงานถ่ายภาพก่อนจะผันตัวมาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ในช่วงหลังเขาเริ่มต้นเข้าสู่วงการจากงานโฆษณาและมิวสิกวิดีโอโดย เอ็ม วี ที่ถูกพูดถึงกันมากบนอินเทอร์เน็ตคือเพลง Long ของวง ที ดี Tour ในปี สองพันสิบเจ็ด เขาได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Young Director Award ที่เมืองคานสำหรับผลงานหนังสั้นแนวสยองขวัญเชิงจิตวิทยาเรื่อง You Are Awake ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถือเป็นการกำกับภาพยนตร์ยาวเรื่องแรกและประสบความสำเร็จจนได้รับรางวัล Silver Shell สาขาผู้กำกับยอดเยี่ยมจากเทศกาลภาพยนตร์ซานเซบาสเตียนในปี สองพันยี่สิบสี่ และได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลโกย่าอวอร์ดในสาขาผู้กำกับหน้าใหม่ยอดเยี่ยมอีกด้วยแสดงนำโดยเอสเตอร์ เอ็กซ์โปซิโตที่รับบทเป็นแอนเดรียนักแสดงสาวจากกรุงมาดริดประเทศสเปนเธอมีความสนใจในศิลปะตั้งแต่อายุยังน้อยและเคยได้รับรางวัล Best Actress จาก Madrid Theater Awards ในปี สองพันสิบสาม และ สองพันสิบห้า จากบทบาทในซีรีส์สารคดี Centro Medico ปี สองพันสิบหก ตามด้วยซีรีส์ของ Netflix สาม เรื่องคือ Elite ปี สองพันสิบแปด When Angels Sleep ปี สองพันสิบแปด Your Son ปี สองพันสิบแปด ตามด้วยภาพยนตร์เรื่อง Venus ปี สองพันยี่สิบสอง และ Bandidos ปี สองพันยี่สิบสี่ มาร์ติน โอลิเวที่รับบทเป็นมารีนักแสดงสาวจากกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเธอเติบโตในย่านมงปานาสได้เข้าสู่วงการนางแบบและร่วมงานกับนิตยสารโวกในปี สองพันสิบหก และ สองพันสิบเจ็ด เธอเคยแสดงภาพยนตร์สยองขวัญของผู้กำกับ เจ เจ อับรามส์ในเรื่อง Overlord ปี สองพันสิบแปด แถมยังได้เคยแสดงร่วมกับเมลกิฟสันและนาโอมิวัตส์ในภาพยนตร์เรื่อง Boss Level ปี สองพันยี่สิบ ตามด้วยซีรีส์ของ Netflix เรื่อง หนึ่ แปดเก้าเก้า ปี สองพันยี่สิบสอง แต่นอกเหนือจากการแสดงเธอยังได้ผลิตสารคดีชื่อ The Upright Woman ในปี สองพันสิบแปด ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความทุกข์ยากของผู้หญิงในบูกินาฟาโซที่ถูกกดขี่ข่มเหงและถูกบังคับให้แต่งงาน มาเลนาวิลาที่รับบทเป็นคามิล่านักแสดงสาวและนักแต่งเพลงชาวอาร์เจนตินาเธอเริ่มต้นอาชีพการแสดงในภาพยนตร์เรื่อง Puentes ปี สองพันเก้า ตามด้วยภาพยนตร์เรื่องอื่นเช่นซีรีส์ The Lobbyist ปี สองพันสิบแปด และ Ciento Días para Enamorarse ปี สองพันยี่สิบ และในปีเดียวกันเธอก็ได้ปล่อยอัลบั้มเพลงออกมาและยังคงมีผลงานต่อเนื่องจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ภาพยนตร์เรื่องนี้มีงานกำกับภาพที่สวยงามเพราะผู้กำกับนั้นเก่งด้านนี้อยู่แล้วส่วนนักแสดงก็ถ่ายทอดบทบาทออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติซึ่งเรื่องราวในภาพยนตร์นั้นจะเกี่ยวข้องกับคำสาปชั่วร้ายของชายลึกลับที่เหมือนว่ามันจะเลือกเหยื่อที่เป็นหญิงสาวเท่านั้นและหลังจากที่พวกเธอได้เสียชีวิตลงก็จะถูกมันกักขังวิญญาณเอาไว้ในห้องหนึ่งซึ่งน่าแปลกที่อพาร์ตเมนต์สองแห่งนั้นดูคล้ายกันมากทั้งที่ตัวอาคารอยู่คนละประเทศซึ่งแอนเดรียนั้นจะอยู่ที่มาดริดประเทศสเปนส่วนคามิล่ากับมารีจะอยู่ที่ลาปาตาประเทศอาร์เจนตินาคล้ายว่ามันมีมิติของพลังงานที่เชื่อมสถานที่เหล่านั้นเอาไว้ด้วยกันจนกลายเป็นข้อเสียเพียงอย่างเดียวของภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ไม่ได้บอกว่ามันคือตัวอะไรมาจากไหนและจะต่อสู้กับมันได้อย่างไรซึ่งนักวิจารณ์ก็ต่างเห็นตรงกันว่าถ้ามีการเฉลยปมอะไรออกมาอีกสักนิดก็จะทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ดูสมบูรณ์ไปเลยแต่จากที่ผมดูก็เหมือนว่ามันจะเป็นคำสาปที่ถูกส่งต่อกันเป็นทอดๆอย่างที่เราจะเห็นร่างวิญญาณของผู้หญิงมากมายที่ถูกมันกักขังเอาไว้จนมาถึงเหยื่อรายล่าสุดคือคุณแม่ของมารีแม่น่าจะรู้ถึงการมีอยู่ของมันเลยพยายามออกห่างจากครอบครัวและจบชีวิตตัวเองลงจนทำให้พ่อคิดว่าแม่นั้นเป็นบ้าหลังจากนั้นมันก็ได้คลืบคลานเข้ามาเกาะติดมารีแทนซึ่งเธอก็คงสัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งตามติดเธออยู่จนถึงวันที่เธอได้เจอกับคามิล่าหญิงสาวที่เรียนด้านภาพยนตร์และตกหลุมรักมารีตั้งแต่ตอนที่เห็นตรงป้ายรถเมล์ทำให้คามิล่าได้เข้าไปพัวพันกับคำสาปของมันจนสุดท้ายมันก็ได้จัดการกับเธอและทำให้มารีกลายเป็นผู้ต้องสงสัยเธอเลยตัดสินใจแอบปีนเข้าไปในห้องนั้นจนได้เผชิญหน้ากับมันแต่เธอก็โดนมันทำร้ายและถูกตำรวจจับเข้าคุกซึ่งในช่วงนั้นเธอก็คงคลอดแอนเดรียออกมาและวานให้พยาบาลคนหนึ่งช่วยประกาศหาคนอุปการะจนเจอกับพ่อและแม่บุญธรรมของแอนเดรียที่รับเธอมาเลี้ยงพร้อมกับคำขอร้องที่ขอให้พาเด็กคนนี้ไปให้ไกลจากที่นี่ซึ่งทั้งคู่นั้นเป็นคนสเปนและทำให้แอนเดรียได้ใช้ชีวิตที่กรุงมาดริดจนถึงวันที่มารีโดนปล่อยตัวออกมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ไม่นานเธอก็โดนมันจัดการจนสิ้นใจไปและหลังจากนั้นมันก็เริ่มตามติดแอนเดรียซึ่งเป็นสายเลือดของมารีและดูเหมือนว่ามันจะจัดการเหยื่อแบบสุ่มจากที่เราจะเห็นว่าแฟนหนุ่มของเธอกำลังจะซื้อตั๋วเพื่อให้เธอมาที่ออสเตรเลียแต่มันก็ไปปรากฏตัวที่นั่นและจัดการเขาจนสิ้นใจและสุดท้ายด้วยความสงสัยเลยทำให้แอนเดรียไปค้นหาความจริงในห้องนั้นจนไม่รอดในที่สุดซึ่งมันก็ได้ย้ายมาตามติดลิสเบธเป็นคนถัดไป แล้วภาพยนตร์ก็จบลงในฉากที่แม่บุญธรรมของแอนเดรียรวมถึงซาร่าที่เป็นเพื่อนสนิทได้เดินทางมาหาลิสเบธเพื่อเชื่อมโยงเรื่องทั้งหมดเอาไว้ด้วยกันจนผมรู้สึกว่าตอนจบของเรื่องนี้มันเหมือนเพิ่งเปิดเรื่องนำไปสู่การต่อสู้ที่แท้จริงเลยด้วยซ้ำแต่น่าเสียดายที่ภาพยนตร์ได้ตัดจบลงแบบนั้นและเป็นอะไรที่ยากมากๆเพราะหนังสเปนส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยทำภาคต่อเลยรู้สึกขัดใจอยู่นิดหน่อยที่ปีศาจในเรื่องนี้มันดูเวอร์จนอยากจะเห็นใครสักคนมาต่อกรกับมันบ้างทำให้เราคงต้องมารอดูกันต่อไปว่าจะจบแบบนี้หรือมีภาคต่อไหมนะครับเพื่อนๆมีความเห็นเรื่องนี้อย่างไรบ้างมาคอมเมนต์กันอย่างสุภาพเลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดสปอยหนังเรื่องอื่นๆจากเราแล้วผมจะนำหนังแปลกๆใหม่ๆมาสปอยให้พวกเราชมกันเรื่อยๆแน่นอนครับขอบพระคุณทุกท่านจากใจที่มารับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ